สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT TO TALK ใน อี พี ที่ สามสิบเก้า นะครับ กับผม Great อภิชิตฮะ วันนี้นะครับจะขอหยิบหนังสือที่เปรียบเสมือนของหายากไปแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับ ที่ชื่อว่า ไม่สนว่าเก่งมาจากไหนนะครับ ผู้เขียนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็คือคุณทิมพิธานะครับ ก็ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าลองกดดูใน Google นะครับ ลองพิมพ์ชื่อหนังสือไปเลยนะครับ ว่าไม่สนว่าเก่งมาจากไหน ก็จะเห็นว่า มีการนำมาส่งต่อนะครับ มาขายต่อกัน ก็ราคาก็พุ่งเกินราคาหน้าปกไปแล้วนะครับ ก็ถ้ากดดูตอนนี้เลยก็จะมี ลิงก์หนึ่งนะครับ ที่เป็นลิงก์ไปตัว Shopee นะครับ ก็โซเอาไปแล้วในราคา หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ พูดถึงหนังสือเล่มนี้นะครับ เรียกว่าเป็นหนังสือที่ ตกผลึกมานะครับ จากการเรียนรู้ทั้งในและนอกวิชานอกห้องเรียนนะครับ ของคุณทิมพิธานะครับ ก็ ถูกรวบรวมมาจาก คอลัมน์นะครับ จดหมายจากฮาร์วาร์ดในนิตยสารสุดสัปดาห์นะครับ ตั้งแต่เดือนมกรา ของปี ห้าสาม นะครับ ถึงเดือน สิงหา ห้าสี่ นะครับ ก็ เอามาจัดเป็น หมวดหมู่นะครับก็แบ่งเป็นคาบเรียนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ภายในเล่มนี้ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะ ขอหยิบบทแรกนะครับ คาบเรียนที่หนึ่งเนี่ยมา บางส่วนนะครับ ซึ่งผมตั้งใจว่าน่าจะหยิบบางส่วนของแต่ละบทเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง บทที่ผมคิดว่าเออมันมี สิ่งที่น่าสนใจในหนังสือเล่มนี้นะครับ มา บอกเล่ากันนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของห้องเรียนฮาร์วาร์ดนะครับ ที่คุณพิธาเนี่ย คุณทิมพิธาเนี่ยได้ ไปเรียนมานะครับ แล้วก็เขาก็เขียนบอกเล่ามาในหนังสือเล่มนี้นะฮะ โอเคครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงห้องเรียนฮาร์วาร์ดเนี่ย ถ้าเปิดไปหน้าแรกเนี่ย ก็มีเหมือนกับคำเขียนนะครับ คำพูดของคุณทิมพิธาเนี่ยที่น่าสนใจนะครับ เขาก็เขียนว่าการอ่านคือรากฐานที่สำคัญนะครับ ไม่อ่านไม่รู้ ไม่อ่านไม่เห็น ไม่อ่านไม่เป็น ไม่อ่านไม่ได้นะครับ แล้วก็ ลงชื่อว่าทิมพิธานะครับ ก็ เป็น คำโปรยนะครับ เป็นประโยคที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เอออ่านแล้วก็ก็จริงครับ การอ่านเป็นรากฐานสำคัญนะครับ ทีนี้กลับมาเรื่องของ ห้องเรียนฮาร์วาร์ดนะครับ ที่คุณพิธาไปเรียนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมจะค่อยๆอ่านให้ฟังนะครับ ว่าเออในหนังสือเนี่ยเขาก็ เขียนบอกเล่ามานะครับ ยังไงบ้าง ต้องบอกก่อนว่าที่ คุณทิมพิธาไปเรียนเนี่ยเป็นสถาบันการศึกษานะครับ ที่ประธานาธิบดี เคนเนดีของสหรัฐนะครับเขาตั้งใจที่ อยากจะสร้างขึ้นนะครับเพื่อผลิตบุคลากรนะครับเพื่อมารองรับงานราชการแล้วก็การเมืองนะครับ ช่วงแรกที่เปิดสอนเนี่ยก็จะเป็นนักศึกษาชาวอเมริกันซะเยอะนะฮะภายหลังก็มีต่างชาติมากขึ้นนะครับแล้วก็จนตอนนี้ซึ่งตอนนี้ของคุณทิมพิธาเนี่ยก็คือตอนช่วงปี ห้าสาม ห้าสี่ นะฮะก็รวมแล้วเนี่ยมีกว่า เก้าสิบ ชาติทั่วโลกนะครับ เหมือนกับเป็นการย่อโลกทั้งใบนะครับมาอยู่ในห้องเรียนนี้นะฮะซึ่งไอสัดส่วนของนักเรียนในชั้นเรียนเนี่ยแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ตามความบทบาทสำคัญที่ประเทศนั้นๆเนี่ยมีต่อโลกนะครับ ถ้าเกิดว่าช่วงนั้นเนี่ย ประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับมีบทบาทต่อโลกมากเนี่ยก็จะมีนักเรียนมาจากประเทศนั้นมากนะครับอย่างในหนังสือเนี่ยคุณพิธาก็บอกว่าเออ ช่วงนั้นเนี่ยก็ จีนนะครับแล้วก็อินเดียเนี่ยมีบทบาทต่อโลกมากก็จะมี นักศึกษานะครับมาจากสองประเทศนี้เยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าประเทศไหนนะฮะมีความสำคัญนะครับต่ออเมริกามากเช่นเดียวกันเนี่ยก็จะมีนักเรียนจากประเทศนั้นเยอะมากขึ้นตามไปด้วยนะฮะอย่าง ช่วงนั้นก็จะเป็นปากีสถานเม็กซิโกเยอรมันเป็นต้นนะครับซึ่งไอ้ความหลากหลายนี้นะครับคุณพิธาก็บอกว่าเออมันส่งผลให้เรียนสนุกขึ้นนะครับโดยเฉพาะเวลาที่ ต้องถกเถียงกันนะครับก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วนะครับเมื่อพูดถึง gender gap นะครับหรือว่าความไม่เท่าเทียมกันทางเพศเนี่ย นักเรียนจากสวีเดนกับอิหร่านเนี่ยก็จะเห็นต่างกันแบบสุดๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงความยากจนแล้วก็ความไม่เท่าเทียมกันเนี่ยของโอกาสทางการศึกษาเนี่ย นักลงทุนนะครับจาก Wall Street กับ เอ็น จี โอ จากไนจีเรียนะครับก็จะ พูดกันราวกับว่าพวกเขามาจากคนละโลกนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยการเรียนทฤษฎีในห้องเรียนนะครับคุณพิธาบอกว่าทางมหาลัยเนี่ยยัง เชิญนะครับเหล่าผู้นำประเทศเนี่ยมาบรรยายบ่อยๆนะครับมีทั้งประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีนะครับคณะรัฐมนตรีผู้ที่เคยได้รับรางวัลโนเบลนะครับดาราฮอลลีวูดนะฮะรวมถึงนักกีฬาด้วยเช่นกันนะครับเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะครับในการสนทนานะครับกับประธานาธิบดีหลายท่านนะครับอย่างประธานาธิบดีของอ่าประเทศอินโดนีเซียนะครับในขณะนั้นเนี่ยประเด็นที่สนทนากันเนี่ยก็เป็นการผลักดันอาเซียนนะครับให้เป็นปึกแผ่นนะครับรวมถึงข้อดีข้อเสีย นะครับแล้วก็บทเรียนจาก ท่านประธานาธิบดีคนนี้นะครับเขาบอกว่าวิธีนี้เนี่ยมันทำให้การเรียนสนุกนะครับไม่น่าเบื่อไม่ต้องท่องจำนะครับทางมหาลัยเนี่ยก็สอนเอาไว้ว่า เอาเวลาท่องจำเนี่ยไปเรียนนอกห้องดีกว่านะฮะ ไม่ต้องเรียนทฤษฎีมากมายสำหรับโลกในบริบทใหม่แบบนี้นะครับ ทฤษฎีมีไว้ทำลายนะฮะ จากปีแรกเนี่ยที่เรียนด้านการเมืองการปกครองที่สถาบันนี้นะครับ John F. Kennedy School of Government เนี่ยนะครับ พอขึ้นปีสองเนี่ยคุณพิธาเนี่ยก็ได้สมัครเรียนปริญญาโทเพิ่มนะฮะ อีกใบที่ เอ็ม ไอ ที นะครับ ในคณะบริหารธุรกิจนะครับ เหตุผลที่เรียน สองที่เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะเห็นเหรียญสองด้านนะครับ ก็ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนด้วยกันนะครับ ทีนี้นะครับมาดูว่า วิชาที่คุณพิธาเรียนเนี่ยปีสามเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ วิชาแรกเนี่ยคือ Media Power and Politics นะครับ เขาบอกว่าเป็นวิชาที่พูดถึงสื่อมวลชนกับการเมืองนะครับ ความสัมพันธ์อันเกื้อกูลกันนะครับ การใช้สื่ออย่างถูกต้อง จรรยาบรรณของสื่อนะครับ การเปลี่ยนแปลงของสื่อนะครับ เขาบอกว่าวิชานี้เองนะครับทำให้เขารู้ว่าประธานาธิบดีโอบามานะครับ มาใช้สื่ออินเทอร์เน็ตอย่างไรจึงชนะเลือกตั้งแบบถล่มทลายนะครับ วิชาที่สองก็คือ Why are so many countries poor, volatile and unequal นะฮะ ก็เป็นวิชาที่พยายามตอบคำถาม โลกแตกว่าทำไมโลกนี้ถึงจนนะครับ ปรวนแปรแล้วก็ไม่เท่าเทียมนะครับ เขาบอกว่าอาจารย์ริคาโดนะครับ นักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังของของเขาเนี่ยนะฮะ ของฮาร์วาร์ดเนี่ยพยายามใช้ หลักเศรษฐศาสตร์นะครับ สถิติ สังคมศาสตร์ ประวัติศาสตร์ รัฐศาสตร์ จิตวิทยานะครับ แล้วก็ภูมิศาสตร์ก็คือเยอะมากนะครับ เป็นตัวอธิบายว่าทำไมนะครับ ประเทศในทวีปแอฟริกากับเอเชียถึงถึงจนอยู่นะครับ เอเชียใต้นะฮะ อาจารย์นำแผนที่โลกมากาง แล้วก็ใช้ปากกาขีดนะครับ ชี้ให้เห็นว่าประเทศที่เรียกว่า tropical countries นั้นในแง่มนุษยศาสตร์ถือว่าอากาศดีนะครับ ผู้คนขี้เล่น อาหารอุดมสมบูรณ์นะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวจึงไม่มีใครอดตายนะครับ ชอบร้องรำทำเพลงแล้วก็ดื่มเหล้าได้ทั้งวันนะครับ ต่างจากประเทศที่อยู่เหนือจัดหรือว่าใต้จัดที่ต้องปากกัดตีนถีบนะครับ สู้กับอากาศที่หนาวเหน็บและสภาพภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตนะครับ แต่พวกเขาก็สามารถเอาชนะธรรมชาติจนกลายเป็นประเทศมหาอำนาจได้นะฮะ ประเทศที่เข้าข่ายนี้ก็อย่างอเมริกานะครับ รัสเซีย แล้วก็ประเทศในยุโรปกลางเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นวิชาที่สองว่าเออทำไมหลายๆประเทศเนี่ยถึงยังยากจนอยู่นะครับ แล้วก็มีความไม่เท่าเทียมนะฮะ วิชาที่สามก็คือ Understanding Democracy Through History นะฮะ ก็เป็นวิชาที่อธิบายถึงประชาธิปไตยนะครับ ตั้งแต่กำเนิดในประเทศกรีซเลยว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะอะไรเพื่อใคร แล้วก็ทำไมถึงดีกว่าระบบอื่นนะครับ ประชาธิปไตยดีต่อเศรษฐกิจอย่างไร ทำไม สหรัฐอเมริกานะครับ บอกว่าเศรษฐกิจเสรีกับประชาธิปไตยต้องเป็นของคู่กันนะครับ ก็อันนี้เป็น วิชาที่สามนะครับที่เขาได้ร่ำเรียนนะครับ ทีนี้ถัดมาในวิชาที่สี่นะครับ Political Parties in Practice นะครับ ก็เป็นพรรคการเมืองในภาคปฏิบัติเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นวิชาที่พูดถึงความสำคัญของพรรคการเมืองที่มีต่อระบบประชาธิปไตยนะครับ หน้าที่หลักเป็นยังไง หน้าที่รองของพรรคเป็นยังไงนะครับ และองค์กรของพรรคเนี่ยควรมีลักษณะยังไง การเมืองที่ประสบความสำเร็จเนี่ยควรมีใครบ้างนะครับ เขาทำยังไงใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ เป็นกรณีศึกษาจากหลายๆพรรคทั่วโลกนะครับ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของการเมืองฝั่งซ้ายและฝั่งขวาอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นวิชาที่เขาได้เรียนในวิชาที่สี่นะครับ ถัดมาวิชาที่ห้าเนี่ยเป็นวิชา Economics of Trade Policy นะฮะ ก็พูดถึงระบบการค้าโลกนะครับ บทบาทของ ดับเบิลยู ที โอ นะครับ เอเปก นะฮะ ใครเสียเปรียบได้เปรียบการเจรจาทวิภาคีและพหุภาคีนะครับ เป็นยังไงนะครับ เทคนิคการเจรจาวิธีการคำนวณฐานภาษีนะครับ การเตรียมความพร้อมของภาคอุตสาหกรรมก่อนเปิดประเทศนะครับ รวมถึงกรณีศึกษาการผิดสัญญา ดับเบิลยู ที โอ ของประเทศบราซิลและอินเดียด้วยนะครับ การกีดกันระหว่างการค้าระหว่างประเทศนะฮะ การค้าระบบทุนนิยม ธรรมาภิบาลและจริยธรรม และการค้าเพื่อ ขจัดความยากจนเป็นต้นนะครับ ถัดมาในวิชาที่หกนะฮะ Education Policy นะฮะ ก็จะเป็นวิชาที่พูดถึงการพัฒนาบุคลากรของชาตินะครับ ด้วยระบบการศึกษาทั้งในและนอกระบบนะครับ ส่วนประกอบสำคัญของระบบการศึกษาเป็นยังไงนะครับ การพัฒนาครูโรงเรียนหลักสูตร ความแตกต่างของแต่ละระบบการศึกษาในแต่ละประเทศเป็นยังไงนะครับ รวมถึงมีทั้งตัวจุดอ่อนจุดแข็งด้วยนะครับ ของแต่ละ ระบบนะครับ ก็เป็น หก วิชานะครับ ที่คุณพิธาเนี่ยได้เขียนมาบอกเล่าในหนังสือเล่มนี้นะครับ ว่าเออเป็นวิชาที่เขาได้เรียนตอนปีสาม นะครับ อนอกจากนี้นะครับ เขาก็ ขอยกตัวอย่างนะครับ ประสบการณ์ที่เขาเนี่ยไป ฝึกงานนะครับ ภาคฤดูร้อนที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่ทำให้เห็นว่าเนี่ยระบบการศึกษาของญี่ปุ่นเนี่ยจะ ต่างจากที่อื่นนะครับ ก็คือเขาเนี่ยไปสัมภาษณ์ครูโรงเรียนอนุบาลนะครับ โรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง แล้วก็เหมือนกับ พอจะสรุปใจความได้ว่าในช่วงปฐมวัยเนี่ยที่ญี่ปุ่นเน้นความ มีระเบียบอดทนการทำงานเป็นทีมและความอ่อนน้อมถ่อมตนมากกว่าเรื่องวิชาการ วิชาอย่างวิทยาศาสตร์หรือภาษาอังกฤษวิชาเหล่านี้เอาไว้ที่หลังก็เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเน้นให้ต้องเอาพื้นฐานชีวิตให้ได้ก่อนนะครับในช่วงของปฐมวัยนะครับถ้าเกิดว่าใครไปประเทศญี่ปุ่นนะครับก็คงน่าจะเคยสังเกตเห็นบ้านเมืองที่สะอาดนะครับความมีระเบียบวินัยนะครับแล้วก็ความปลอดภัยขณะเดียวกันเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ยินว่าเด็กญี่ปุ่นเนี่ยชนะเคมีโอลิมปิกยิ่งภาษาอังกฤษเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับทั้งนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่านโยบายพัฒนาประเทศของญี่ปุ่นนะครับหลังสงครามเนี่ยที่พยายามไม่ให้วัฒนธรรมต่างชาติเนี่ยเข้ามาครอบงำความเป็นญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับคุณพิธาก็เขียนไว้ว่าต่อให้เป็นอย่างนี้นะครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็พัฒนาสินค้าให้ทันสมัยแล้วก็มีอุตสาหกรรมแข็งแรงกว่าประเทศไทยได้นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับญี่ปุ่นจะแผ่วลงไปกว่าเมื่อก่อนเมื่อเทียบกับจีนที่แซงหน้านะครับแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่น่าคิดว่าระบบการศึกษาที่ดีเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับทุกวันนี้โลกมีความเปลี่ยนแปลงไปมากตอนนี้ข้อมูลกระจายไปทุกอนูนะครับคุณพิธาคิดว่าแต่ละประเทศเนี่ยควรจะทบทวนนะครับระบบการศึกษาแล้วก็คนที่อยู่ในโครงสร้างของตัวเองให้มากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทั้งหมดนี้เป็นคำถามที่ต่อให้เรียนจบฮาร์วาร์ดไปครบเทอมครบศตวรรษนะครับคุณพิธาบอกว่าก็คงตอบไม่ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาก็ทิ้งท้ายในบทนี้ว่าเออตัวความหลากหลายที่ส่งผลให้การเรียนสนุกนะครับสำหรับโลกที่มีบริบทใหม่แล้วก็ มีทฤษฎีต่างๆมากมายเอาไว้ทำลายนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของห้องเรียนฮาร์วาร์ดนะครับที่เล่าผ่าน หนังสือเล่มนี้นะครับไม่สนว่าเก่งมาจากไหนนะครับของคุณทิมพิธานะครับก็เป็นบทแรกนะครับที่ผมมองว่าเอออยากจะหยิบมาเล่าให้ ทุกคนฟังนะครับว่าเออเขาไปเรียนมามีวิชาอะไรบ้างแล้วมันน่าสนใจยังไงนะครับเผื่อว่าอาจจะช่วยให้คนที่ฟังเนี่ยรู้สึกมีแรงบันดาลใจนะครับเผื่ออยากจะไปเรียนที่นั่นบ้างนะครับหรือว่า มีแรงบันดาลใจในการที่เอาไปคิดต่อนะครับว่าตัว หลักสูตรหรือว่าระบบการศึกษาหรือวิชาที่เราอาจจะสนใจ ไปเรียนเพิ่มเติมนะครับหรือว่าไปเรียนต่อกันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเขาสอนกันยังไงนะครับก็หวังว่าน่าจะได้รับบทเรียนนะครับแล้วก็ มุมมองต่างๆของคุณทิมพิธานะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับว่าเป็นยังไงก็นำมาเล่าสู่กันฟังกันครับ แล้วกลับมาพบกับ Great to Talk ได้ใหม่ใน อี พี หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ